เจ้านี่เต้นเก่งดีนะ ใครสอนเจ้ามาเนี่ย
ไม่มีใครสอนข้าหรอกข้าฝึกมันด้วยตัวเองน่ะ
อ๋อเหรอ นี่ว่าแต่ข้าจะกลับปราสาทของข้าไปพร้อมกับเพื่อนๆ ยูสุ เจ้าจะไปกับข้าหรือเปล่าล่ะ
อืมข้าต้องไปอยู่แล้วสิ
นั่นสินะ เพราะข้าก็ไม่คิดจะทิ้งเจ้าไว้ที่นี่อยู่แล้วนะ
เออเจ้านี่ทำข้าเขินเลยนะเนี่ยว่าแต่แล้วเจ้าไม่ชวนคาเมลไปด้วยเหรอ
ปล่อยเจ้านั่นไปเถอะ ข้าก็อยากจะชวนเจ้านั่นมาแหละนะ แต่ถ้าเขามา มันคงจะขัดขวางพวกเราแหละนะ
นั่นสินะเอาเถอะ
อืม งั้นเราไปกันเถอะนะ ยูสุ ของข้า
นี่ข้าฝันแบบนี้อีกแล้วเหรอเนี่ย ตลอดหนึ่งปีมานี้ข้าฝันซ้ำๆแบบนี้อีกแล้วเหรอเนี่ยทำไมกันนะ ช่างมันแล้วกัน
อ้าวไงนี่เจ้าตื่นแล้วเหรอ
ไง
ข้าตื่นแล้วน่ะ เจ้าน่ะ พร้อมที่จะไปกับข้าหรือยังล่ะ
อืม
เอ๊ะ ยูสุไม่ได้หมายถึงข้าเหรอ ทำไมเลจิถึงได้อยู่กับยูสุล่ะ นี่มันอะไรกัน อย่าบอกนะว่าเลจิกับยูสุคบหากันอย่างนั้นเหรอ
งั้นเราไปกันเถอะนะ <laughs> แวมไพร์น้อยของข้า
อืมได้สิ
ความรู้สึกนี่มันอะไรกัน ทำไมคนที่ข้าไว้ใจและคนที่ข้ารัก ถึงได้ทำกับข้าแบบนี้ ข้าไม่เข้าใจเลย ที่ผ่านมามันคือการหลอกลวงอย่างนั้นเหรอ ก็ได้เพื่อการนั้นแล้วข้ายอมทำลายทุกสิ่งทุกอย่างของตัวข้า ข้าจะเกิดใหม่ ไม่ว่ากี่ครั้งก็ตาม ไม่ว่าใครหน้าไหน ก็หยุดข้าไม่ได้